กิจกรรม Little Cook Little School สนับสนุนโดยโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้ กิจกรรม Little Cook Little School ปี สอง ครั้งที่ เจ็ด ได้เดินทางไปส่งมอบความสนุกให้กับน้องๆกันถึงที่โรงเรียนกุหลาบวิทยา ครั้งนี้น้องๆที่มาร่วมกิจกรรมต่างก็เตรียมความพร้อมที่จะสนุกกันอย่างเต็มที่ เริ่มต้นกิจกรรมกับการแบ่งกลุ่มออกเป็น ห้า กลุ่ม เพื่อพร้อมลุยในฐานกิจกรรมทั้ง ห้า ฐาน กับภารกิจต่างๆที่ทุกคนได้รับมอบหมาย โดยใช้เวลาฐานละ สิบ นาที จุดแรกกับฐานเด้งเด้งดึงดึงบายโฮมี่กับภารกิจที่น้องๆต้องจับคู่กันประคองลูกบอลเพื่อไปหยิบขนมโฮมี่ตรงจุดที่ทีมงานวางไว้ให้ได้มากที่สุดตามเวลาที่กำหนดโดยห้ามให้ลูกบอลตกลงพื้น ตามติดกันมาที่ฐานวาดปลาหลายมือกับภารกิจช่วยกันวาดปลาให้เหมือนแบบที่กำหนดให้แต่วิธีการวาดไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะเพราะปากกาที่ใช้วาดมีแค่ด้ามเดียวแต่ผูกเชือกไว้หลายเส้นภารกิจนี้ต้องอาศัยความสามัคคีมากๆเลย ฐานต่อมาก็คือฐานปิดตาหาบอลน้องๆจะต้องถูกปิดตาและค้นหาลูกบอลซึ่งทีมไหนที่ค้นหาลูกบอลได้เยอะก็จะได้คะแนนมากแค่ปิดตาหาลูกบอลก็ว่ายากแล้วแต่ที่ยากกว่านั้นก็คือมีเชือกกั้นเส้นทางก่อนถึงจุดหมายและถ้าส่วนใดของร่างกายผู้เล่นไปสัมผัสกับเชือกถือว่าแพ้และต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่ทันที จากนั้นก็เป็นฐานยิงบอลกับภารกิจใช้ยางยิงบอลสีให้ลงตะกร้ามากที่สุด และปิดท้ายกันที่ฐานจิ๊กซอว์มหาสนุกภารกิจนี้น้องๆจะต้องช่วยกันค้นหาชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ซ่อนไว้และนำมาต่อกันให้ได้ตามแบบที่ต้องการซึ่งแบบก็คือโลโก้ Little Cook กุ๊กตัวน้อยนั่นเองค่ะ แต่ละกลุ่มต่างก็ตั้งใจช่วยกันเก็บสะสมคะแนนในแต่ละฐานให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะและนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ชนะค่ะ
การเรียนการสอนครับก็จะ เน้นทางด้านวิชาการนะครับแล้วก็ศักยภาพนะครับควบคู่ไปกับการเรียนการสอนนะครับเขาอยากให้นักเรียนครับได้รับทั้ง ความรู้นะครับแล้วก็ความสามารถนะครับที่จะเป็นประโยชน์ในการเติบโตในการพัฒนาครับตนเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเองจึง ได้จัดการเรียนการสอนนะครับ ที่เน้น ทางด้านวิชาการและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางด้านภาษานะครับโรงเรียนก็เน้นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับ ที่มีความสำคัญในปัจจุบันให้กับนักเรียนนะครับส่วนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬานะครับศิลปะนะครับศักยภาพต่างๆนะครับ ให้นักเรียนนั้นได้เลือกในสิ่งที่สนใจนะครับคิดว่าความสนใจของนักเรียนจะเป็นแรงผลักดันนำไปสู่การใฝ่รู้ใฝ่เรียนและก็พัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้นักเรียนของเราที่นี่ได้รับสิ่งดีๆนะครับในการเรียนมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของนักเรียนกับคุณครูก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ใกล้ชิดนะคุณครูก็ดูแลเอาใจใส่นะครับนักเรียนเป็นเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มกิจกรรมต่างๆก็ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในปีการศึกษานี้นะครับโรงเรียนจัดงานในวันที่ ยี่สิบ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็วันนั้นก็จะมีการแสดง ความสามารถของนักเรียนนะครับแล้วก็การมุทิตาจิตนะครับ คณะผู้บริหารที่ได้ร่วมบริหารมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับขอเชิญชวนท่านผู้ปกครองนักเรียนนะครับแล้วก็ศิษย์เก่านะครับทุกๆท่านนะครับที่สามารถมาร่วมงานนะครับเฉลิมฉลองโรงเรียนในปีนี้ ได้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านครับ
ต้องขอขอบคุณโรงเรียนกุหลาบวิทยาที่เปิดโอกาสให้ทางรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย มาทำกิจกรรมสนุกๆให้กับน้องๆ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเฮอร์มี่อร่อยใครๆก็รู้ และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ กิจกรรม Little Cook Little School สนับสนุนโดยโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้